สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ รุ้งได้พามาชมนะคะวันนี้นะคะ นี่คือปราสาทยายเหงาค่ะ ปราสาทยายเหงานั้นสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสังขะนะคะ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทยายเหงานั้นประกอบด้วยองค์ปราสาทสามองค์นะคะ แต่ องค์ปราสาทสามองค์นี้นะคะ ซึ่งมีความสมบูรณ์นี่คือปราสาทหลังแรก ส่วนหลังที่สองนั้นก็คือมีซากการปรักหักพังนะคะ หลังที่สามนั้นเหลือแค่ฐานนะคะ ซึ่งสันนิษฐานเล่าขานกันว่าอาจจะยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้จะพาเข้าไปชมนะคะ ไปชมบริบทข้างในปราสาทกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้คือด้านในปราสาทนะคะ ซึ่งก็มีองค์ศิวลึงนะคะอยู่ข้างใน ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนโบราณนะคะใช้ไหว้นะคะทำพิธีต่างๆนะคะ ในการสักการะบูชานะคะ สร้างขึ้นในการนับถือนะคะ ศาสนาฮินดูค่ะ รูปแบบการสร้างนะคะก็คือสร้างแบบนครวัดนะคะ เป็นรูปแบบนครวัด ปราสาทยายเหงานั้นนะคะ มีความเป็นมาก็คือมีคุณยายท่านหนึ่งนะคะ ได้รอคุณตาที่ออกไป ไปออกออกรบนะคะ แล้วคุณตาก็ไม่กลับมาอีกเลย คุณยายก็ได้สร้างปราสาทนะคะ รอคุณตา ปราสาทสามหลังนี้นะคะ ที่สร้างขึ้นมานะคะ จากการเล่าขานของคนโบราณนะคะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ลงหรือบันทึกไว้นะคะ ว่าคุณยายได้เจอคุณตาหรือเปล่านะคะ แต่ว่า นี่แหละถึงเป็นที่มานะคะ ของปราสาทยายเหงา อันนี้คือปราสาทหลังที่สองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นฐาน เป็นฐานที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ บริเวณนะคะ บริบทรอบๆจะเป็นกำแพงแก้วนะคะ กำแพงแก้วล้อมรอบบริเวณนะคะ ของปราสาท เป็นกำแพงแก้วนะคะ เป็นกำแพงแก้ว ล้อมรอบ ปราสาท แล้วก็มีสระน้ำนะคะสระน้ำคูน้ำโบราณนะคะ ล้อมรอบทางด้านหน้านะคะ เราจะสังเกตได้ว่า โบราณสถานนะคะในทุกๆที่นะคะในทุกๆส่วนจะมีการสร้างแหล่งน้ำนะคะ แหล่งน้ำคูน้ำล้อมรอบนะคะ สร้างเป็นแหล่งน้ำคูน้ำล้อมรอบ ค่ะ พาชมนะคะ บริบท
ให้มันเห็นเฉพาะหลังหลังนี้ก็พอ แต่ว่าให้มันมุมสูงเข้ามา
นี่ค่ะ
ตรงไหนคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือบริบทนะคะ บริบทด้านหน้านะคะเป็นกำแพง ถ่ายเลยค่ะไม่ไม่ถ่ายเลย
แค่กำแพงอ๋อ อ่ะเดี๋ยวเอารองเท้าลงก่อน เดี๋ยวนะคะ
นะคะเป็นกำแพงนะคะ
สองหนึ่ง
ถ่ายแล้วมันถ่าย
อ๋อ มันถ่ายแล้วเหรอ
เออเอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรปิด